น่าจะมีเรื่องตื่นเต้นแน่ๆก็คือพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณนะ ที่แกตโอ้ว่ารองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์เนี่ยนะ
ค่ะ
ล่าสุดในกรวันมีการเผยแพร่ข่าวออกมานะครับว่า โอ้เนี่ยหลายคนก็เลยได้รู้นะจากไม่รู้ก็จะได้รู้ว่า ก่อนหน้าที่จะนะมีชื่อมาเป็นรัฐมนตรีนะ พลตำรวจเอกพัชรวาทนั้นมีตำแหน่งเป็นกรรมการอิสระอยู่ในโอ้โหบริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะ เมื่อวานเนี้ยก็เลยมีการเผยแพร่ว่าบริษัท ซี พี แอล จำกัดมหาชนทำหนังสือแจ้งตลาดหลักทรัพย์ว่าพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณแจ้งลาออกจากตำแหน่งกรรมการอิสระและกรรมการของ ชุดย่อยต่างๆมีผลวันที่สามสิบสิงหาคม ต่อมา บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ซี พี เอฟ ก็แจ้งตลาดหลักทรัพย์อีกเหมือนกัน ว่าพลตำรวจเอกพัชรวาทขอลาออกจากกรรมการอิสระมีผลสามสิบสิงหาคม แล้วก็มีอีกบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชนนะ อี เอ เนี่ยแจ้งลาออกจากกรรมการอิสระเหมือนกัน มีผลสามสิบนะฮะแล้วก็อีกบริษัทหนึ่งบริษัทคันซี่กรุ๊ปเดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนอันนี้ลาออกจากรองประธานด้วยนะ แล้วก็กรรมการอิสระมีผลสามสิบสิงหาคมเหมือนกัน มันก็สะท้อนให้เห็นว่าในช่วงระหว่างทางตรงนี้เนี่ย เออน้องของบิ๊กป้อมเนี่ยนะแม้ไม่ได้เป็นสว
อืม
เออแต่ก็มีตำแหน่งอยู่ในบริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งหลายอยู่นะเป็นกรรมการเยอะเนี่ยนะเพื่อเรานึกถึงค่าตอบแทนนะเอาแค่สี่บริษัทนี้นะก็จำนวนไม่น้อยนะนี่ก็ต้อง
ค่ะ
ลาออกหมดเพราะเป็นไม่ได้เนี่ยนะเดี๋ยวจะมีปัญหาตามมาเนี่ยทีนี้เนี่ยก็ต้อง ติดตามดูต่อไปเพราะมันโยงกับประเด็นของการที่พลเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเนี่ยนะลาออกจากสส และชีรายชื่อและให้เบอร์สองเนี่ยขึ้นมาเป็นแทนคุณเสรีจะบอกว่าจะขอทำหน้าที่ในการเป็นหัวหน้าพรรคนะเต็มตัวเสร็จแล้วแน่นอนเมื่อวานนี้ตอนแถลงนะส่วนหนึ่งนะคือวันนี้พลาดไปหลายเรื่องนะเรื่องการจัดครมเรื่องนี้เนี่ยแต่ว่าพูดถึงพลเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นผมว่าอันนี้น่าสนใจตรงที่ว่าคุณเสรีหลังจากที่ชัดเจนแล้วว่าพลาดตำแหน่งไม่ได้มีตำแหน่งอะไรในรัฐบาลชุดของคุณเศรษฐาแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
บทบาทหลังจากนี้เนี่ย ผมเชื่อว่ากระบวนการตรวจสอบนอกสภานะที่ไม่ได้อยู่ในสภานะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพุ่งตรงไปที่พลเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณเนี่ยน่าจะเข้มข้นน่าติดตามอย่างยิ่งเพราะว่าก็เรียกประเภทแบบต่างคนต่างก็รู้นะอะไรกันอยู่พอสมควรทีเดียวนะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ อีกรองนายกและก็รัฐมนตรีนะคนหนึ่งที่น่าติดตามอย่างยิ่งเพราะชีวิตก็โลดโผนและมีเรื่องราวต่างๆสมัยเป็นตำรวจเยอะแยะมากมายน่าคิดทีเดียวเหมือนกันนะครับ
อืมเขาเขาเรียกว่าอะไรนะเพราะว่า
อืม
เออ เป็นผบตรมาเหมือนกัน นะแล้วเป็นรุ่นพี่กว่านะคะแล้วกลายเป็นคนที่ฟาดเอาเรื่องเอ่
ใช่ อืม อืม
ของพลังประชารัฐในการเสนอชื่อบิ๊กป๊อดนี่แหละน้องชายบิ๊กป้อมมันนี่แหละนะคะในพลังประชารัฐเองเนี่ยเขาเคืองนะคุณวิเชษฐ์เขาเคืองเรื่องท่านเสรีพิสุทธิ์เลยนะคะ
ใช่ อืม อ่า เออ
คือที่มาที่ไปที่ทำให้ชื่อบิ๊กป๊อดเนี่ยมาถูกมองว่ามันเหมาะสมหรือเปล่านะเคยถูก
อืม
ลงโทษถึงขั้นให้ออกจากตำแหน่งอะไรเนี่ยใช่ไหมคะปรากฏว่ามาจากใช่ค่ะ
ครับ ปลดออก คุณอภิสิทธิ์ปลดตอนนั้นอืม
อ่าถูกปลดนะคะแล้วก็แล้วก็มาถูกยกเลิกกันโทษปลดเนี่ยนะในสมัยของท่านนายกประยุทธ์นี่แหละ
ครับ อืม ใช่
คนที่เดินเรื่องนี้เนี่ย
ใช่
เป็นทนายความของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเองนะชื่อสิทธิชัยหอมสิริวัล
อืม
เป็นคนยื่นหนังสือถึงเลขาธิการนายกให้ตรวจสอบคุณสมบัติของพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณที่เคยถูกลงโทษปลดออกจากราชการว่า
อืม ครับ อืม
อาจเข้าข่ายลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญหรือเปล่านะคะ
ครับ
ซึ่งหนังสือนี้ถูกส่งไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหานะคะที่กองงานนายกรัฐมนตรีนะคะก็เอาเป็นว่าทางพลังประชารัฐวิเคราะห์บอกว่าเป็นเพราะว่าคุณเสรีพิสุทธิ์ไม่พอใจที่ตัวเองไม่ได้ตำแหน่งตามที่คาดหรือเปล่าถึงได้ทำเรื่องนี้ขึ้นมานะคะแล้วเขาก็มีการแจกแจงกันต่างๆนานาก็เอาเป็นว่าเคลียร์กันนะว่าไม่ขาดคุณสมบัติละกัน
อืม อ่า อ่าอ่า อืม ครับ อืม
แต่กรณีดังกล่าวเนี่ย
ครับ
ทำให้พลังประชารัฐไม่พอใจเสรีพิสุทธิ์อย่างมากบอกว่าตัวท่านเสรีพิสุทธิ์เองก็มีประสบการณ์ไม่ใช่เหรอเคยถูกสั่งให้พ้นราชการมาสามข้อหา
อืม
มีตั้งแต่โครงการเช่ารถการใช้ถ้อยคำไม่เหมาะสมในการสั่งการและการออกคำสั่งแต่งตั้งผิดกฎหมายในปีห้าหนึ่งสมัยอดีตนายกสมัครและเป็นรัฐบาลอภิสิทธิ์ในเวลาต่อมาก็สั่งให้ยุติการสอบแล้วค่อยมายกเลิกคำสั่งการให้ออกจากราชการ
อืม อืม ครับ อืม ครับ
ของท่านเสรีพิสุทธิ์ในปีห้าสามตอนนั้นยังไม่ทันมีการตัดสินเลยว่าผิดจริงหรือเปล่า
อืม อืม
ท่านเสรีพิสุทธิ์เองก็ทราบดีว่าการมีคำสั่งและการแก้คำสั่งในลักษณะอย่างนี้ที่คุณเสรีพิสุทธิ์ก็ได้มาเนี่ย
ครับ อืม
ก็ทำให้คุณเสรีพิสุทธิ์เนี่ยไม่มีลักษณะต้องห้ามไงถึงลงเลือกตั้งเป็นสสได้ไง
อืม
น่าจะเข้าใจเรื่องแบบนี้แต่ทำไมมาทำแบบนี้กับบิ๊กต๊อดล่ะนะคะ
ครับ ครับ
บอกคนของพลังประชารัฐไม่เคยไปยุ่งวุ่นวายการทำโผครม
อืม
ทำไม พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ต้องมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องภายในของพรรคอื่นอ่ะ
อืม อ่า อ่า
นี่ก็เรียกได้ว่าก็เป็นนะเป็นอะไรที่เอ่อน่าน่าติดตามอย่างยิ่งอ่ะนะแบบว่าเบอร์ใหญ่กันทั้งคู่นะแต่ว่าสำหรับคุณเสรีพิสุทธิ์เนี่ยเมื่อวานนี้นะต้องบอกว่าถ้าเทียบกันระหว่างการลาออกของหมอชลน่าน
เออ ใช่ อ่าฮะ อ่า
ยังไม่ฟาดเท่าเสรีพิสุทธิ์เมื่อวานนี้คุณเสรีพิสุทธิ์ออกมายืนยันนะคะเพราะว่าให้สัมภาษณ์แถลงข่าวเลยยาวมาก
ใช่ ยาวมากยาวมาก
ยาวมากแล้วเมื่อวานนี้ที่จัดหนักเลยก็คือบอกว่าที่ออกเนี่ยออกจากสสเนี่ย
อืม อืม
ไม่ได้น้อยใจเรื่องไม่ได้ตำแหน่งอะไรเลยนะเพราะต้องบอกว่าเป็นคนออกแรง
อืม
นะ
อืมอืม
สลายสูตรแปดพรรคร่วมก่อนใครเลยนะคุณพิเชษเห็นไหม
อืมเออ
ใช่ไหม แล้วท้ายที่สุดก็สลายได้จริงๆจนมาเป็นสิบเอ็ดพรรคใหม่เนี่ยนะคะ
ใช่ อืม
มาดูคุณเสรีพิสุทธิ์พูดนะคะในประเด็นนี้ว่าไม่ได้น้อยใจว่าไม่ได้ตำแหน่งนะเออแต่มันเพราะอะไรนะคะแล้วก็ท้ายที่สุดนะโอ้โหรุนแรงเหลือเกินวันนี้สิ่งที่คุณเสรีพิสุทธิ์ฟาดไว้เมื่อวานคือบอกว่าเพื่อไทย
ครับ อืม ครับ อืม
กำลังหักหลังประชาชน
ดีดีดี
คุณเสรีพิสุทธิ์เนี่ยฟาดอย่างนี้เลยใช้คำนี้ว่าแย่งกันเหมือนหมาแย่งชามข้าวเวลามีชามข้าวชามเดียวแย่งกันไวป่วนไปหมดตอนนี้รัฐมนตรีก็แย่งกันคนนู้นจะเป็นไอ้นู่นคนนี้จะเป็นไอ้นั่นเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาผมก็สงสัยว่าพวกนี้ไปนั่งเป็นเจ้ากระทรวงไม่อายข้าราชการประจำกันบ้างเหรออ่ะ
เออ อืม อืม
ต้องทิ้งท้ายไว้ด้วยการฟาดอย่างแรงของคนที่ต้องติดตามต่อไปนะแล้วท่านเสรีพิสุทธิ์ไปทำอะไรต่อนะเออยังจะมีแรงฟาดเฟี้ยวฟ้าวแบบนี้อีกหรือไม่นะคะ
อืม